สวัสดีครับบังกิต
ครับ
โอ้โหชกในบ้านอีกแล้วเจอกับซุปเปอร์บอล
ครับผม
เป็นไงบ้างครับน้องความพร้อมตอนนี้
ก็โอเคครับ ก็ ร่างกายพอดีครับ
ชกที่ภูเก็ตกับชกกรุงเทพเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
<laughs> กรุงเทพดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
คนมันดูเยอะกดดัน
อ๋อที่กรุงเทพดีกว่า
ครับ
เพราะว่าที่ภูเก็ตกองเชียร์มาเยอะ
ครับผม
กดดันเอ้ากองเชียร์มาเยอะไม่ดีเหรอ
ดีไหม
ดีเหมือนกันน้ำหนักเป็นไงน้อง
ก็โอเคครับปกติ
ซุปเปอร์บอลล่าสุดเขาเพิ่งได้แชมป์โลกนะ muaythai สมัครเล่นกับทีมชาติไทย
ครับ ครับ
กำลังมั่นใจเลยเรามีอะไรกังวลไหมครับน้อง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
เกมพรุ่งนี้วางแผนไว้ไงครับ
ก็ไปเรื่อยครับ ดูไปก่อนครับ
ซุปเปอร์บอลเขาน่าจะเปิดเกมนะน่าจะเปิดเกมเดินเน้นวงในกับเรา
ครับผม
เพราะว่าดูแล้วว่าจังหวะสองเขาก็น่าจะช้ากว่าเราไหมเนาะ
ใช่
วงในนี่เราเตรียมอะไรมาครับ
ก็ เลขขอครับ
และเข่าเพราะปกติเราก็เดิมทีเป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะ
ครับ
เมื่อว่านอกก็ได้ในก็ได้
ได้ครับ
ให้พี่เขามาเลยแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เคยเจอก่อนไหม
ยังครับยังไม่เคยแต่เคยติดกันหลายรอบแล้ว
ยัง เคยประกบกันหลายรอบแล้วแต่ว่าแคล้วคลาดกันไป
ยังไม่เคย ครับ
เขาเรียกว่ามั่นกันแล้วหลายทีแต่ว่าถอนมั่นไปแล้ว
ครับผม
พรุ่งนี้จะได้ซัดกันจริงๆแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ฝากถึงที่เขาก็เตรียมตัวให้พร้อมครับจริง
เหมือนเราเหมือนชกในบ้านเลยนะ
ช่องในบ้าน
คิดว่า มีความได้เปรียบไหม
ได้ก็ได้เปรียบ
ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ความมั่นใจครับน้องคิดว่าเราจะชนะ กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100% แล้ว
100% เลยนะ
ครับ มั่นใจอยู่แล้วนะ
ลูกกีฬาสุดชกไว้เมื่อไหร่นะน้อง
ก็ที่ต่อยแล้วทักษิณเล็กครับ
ทักษิณเล็กที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
ไฟนั้นก็ร่างกายก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่เนาะไฟนั้นกับไฟนี้ร่างกายไฟไหนดีกว่ากัน
ก็ พอๆนะ
พอๆกัน
โอเค
ไฟนี้ดีกว่าไหม
พอๆได้
พอๆกันไฟนั้นก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเกมจะจบแบบไม่ครบยกไหมมีโอกาสไหม
น่าจะครบยกมาก
ด้วยสไตล์ทั้งคู่นะ
ใช่ครับเพราะมันสไตล์แบบ ไม่มีลูกหนักเลย มีจังหวะมากกว่า
รู้สึกไงบ้างที่ได้ชกรายการใหญ่นัดส่งท้ายปีเลยที่บ้านด้วยเนี่ย
ก็
เกต
โอเคครับก็ดีใจครับก็ได้มีกองเชียร์เยอะได้หลายอย่าง
อ่ะสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ใกล้ชกแล้วฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ฝาก FC ทุกคนครับก็ช่วยติดตามด้วยครับก็พรุ่งนี้มีถ่ายทอดด้วยครับก็ FC ภูเก็ตหรือว่าทางใต้ก็มาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับน้องขอโชคดีครับผม